โรงเรียนโนนฆ้องวิทยาคาร ขอยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณภาพ ห้า ดาวทุกท่าน โรงเรียนโนนฆ้องวิทยาคาร ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลโนนฆ้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เดิมชื่อโรงเรียนบ้านเหล่าซี ปัจจุบันบริหารงานโดยนายสุขุม ทินรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยว่า วิทยาคม รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนโนนฆ้องวิทยาคาร โดยมีสีประจำโรงเรียนคือสีฟ้าและสีชมพู โรงเรียนโนนฆ้องวิทยาคาร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หกสิบ คน มีบุคลากรรวมทั้งหมด เจ็ด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนโนนฆ้องวิทยาคาร มุ่งพัฒนาผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม สู่สมรรถนะทางภาษาและนวัตกรรม ก้าวทันเทคโนโลยี รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน คำขวัญของโรงเรียนคือ มีคุณธรรม นำประชาธิปไตย ใฝ่ศึกษา อนามัยสมบูรณ์ โรงเรียนได้ดำเนินจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการกับการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้เหมาะกับวัย จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการบริหารจัดการสุขภาวะที่ดีของนักเรียนภายใต้โนนฆ้องวิทยาคารโมเดลเรียนดี มีความสุข โรงเรียนคุณภาพ ห้า ดาว โรงเรียนโนนฆ้องวิทยาคาร ดาวดวงที่ หนึ่ง ความปลอดภัย มีอาคารเรียน อาคารประกอบที่มั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย ห้องน้ำมีมาตรฐานตามนโยบาย สุขาดี มีความสุข มีมาตรการ ระบบรักษาความปลอดภัย และติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในบริเวณโรงเรียนทั้งหมด เจ็ด ตัว สามารถดูผ่านระบบออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โรงเรียนมีการจัดหา ปรับปรุง ซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าให้มีความปลอดภัย มีน้ำดื่มและน้ำใช้ที่สะอาดปลอดภัย เพียงพอสำหรับทุกคนในโรงเรียนและระบบอินเทอร์เน็ต ใช้งานได้ดี ครอบคลุมทุกห้องเรียน และพื้นที่ในโรงเรียน มีการจัดซื้อจัดหา ปรับปรุงซ่อมแซม สนามเด็กเล่นและเครื่องเล่นให้มีความปลอดภัยและพร้อมใช้งาน สนามกีฬาและอุปกรณ์กีฬา มีเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีการปรับปรุงซ่อมแซม ห้องเรียนระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา ห้องสมุดและห้องปฏิบัติการต่างๆให้สะอาดปลอดภัย เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการกำหนดมาตรการและประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคระบาด โรคติดต่อยาเสพติด และการละเมิดสิทธิเด็ก เช่น กิจกรรมต้านยาเสพติด การให้ความรู้ด้านสิทธิเด็ก โรงเรียนจัดอาหารตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์ มีการควบคุมคุณภาพ ความสะอาดเสมอ โรงเรียนปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการพานักเรียนและนักศึกษาไปนอกสถานศึกษา มีมาตรการดูแลความปลอดภัยของนักเรียนอย่างเคร่งครัด ดาวดวงที่สอง คุณภาพผู้เรียน ระดับปฐมวัย เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา บรรลุคุณภาพตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เด็กสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีความคิดรวบยอดด้านคณิตศาสตร์ มีความพร้อมในการใช้ภาษาอังกฤษและสื่อสารได้เหมาะสมกับวัย ระดับชั้นประถมศึกษา นักเรียนชั้น ป หนึ่ง มีผลการทดสอบ อาร์ ที สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ นักเรียนชั้น ป สาม มีผลการทดสอบ เอ็น ที สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ นักเรียนชั้น ป หก มีผลการทดสอบ โอเน็ต สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ นักเรียนมีความสามารถด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสารภาษาอังกฤษได้เหมาะสมกับวัย มีทักษะวิชาลูกเสือสำรองและลูกเสือสามัญที่เหมาะสมกับระดับชั้น ดาวดวงที่สาม โอกาสทางการศึกษา มีการกำกับติดตามนักเรียนให้เข้าเรียนจนจบเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับ โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน สร้างภาคีเครือข่ายดำเนินการจัดการศึกษาด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ ส่งเสริมนักเรียนที่ด้อยโอกาสให้ได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ดาวดวงที่สี่ การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี แผนพัฒนาการจัดการศึกษา มีการสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้พัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน มีการประชุมวางแผนและการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายและองค์กรต่างๆ และมีนิเทศติดตามผล ช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาชี้แนะ สะท้อนผลการนิเทศต่อครู แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ได้บรรลุผล ดาวดวงที่ห้า เอกลักษณ์ของสถานศึกษา มีการกำหนดเอกลักษณ์ของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย บริบทและความต้องการของท้องถิ่น มีโครงการการดำเนินงานตามแผนการพัฒนาเอกลักษณ์ของสถานศึกษา การดำเนินงานแบบโปร่งใสตรวจสอบได้และเปิดเผยต่อสาธารณะทุกกิจกรรม โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน โรงเรียนโนนฆ้องวิทยาคาร ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณภาพ ห้า ดาวทุกท่าน ขอบคุณค่ะ